กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะฮะแล้วก็ในเบรกนี้นะครับเช่นเคยครับกับบ้านตัวอย่างนะครับที่อาจารย์จะนำมาเป็นตัวอย่างให้กับผู้ที่ได้รับการศึกษานะครับกับท่านอาจารย์ไปแล้วนะฮะและบ้านหลังนี้นะครับอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับอยู่ใจกลางเมืองของเราเองนะฮะในกรุงเทพมหานครนะฮะเรียกได้ว่าเป็นบ้านหลังที่ใหญ่โตโอ่งโถงทีเดียวเลยนะฮะแล้วก็วันนี้ครับอาจารย์จะมาวิเคราะห์นะครับเกี่ยวกับบทบาทของดวงดาวนะครับว่าบ้านขนาดใหญ่ขนาดนี้เนี่ยมีการวางฮวงจุ้ยอย่างไรนะครับต้องดูยังไงบ้างบ้านหลังใหญ่เหลือเกินพื้นที่ตรงไหนใช้สอยยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้อาจารย์จะมาวิเคราะห์กันแบบจ่าๆกันเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวต้องไปสอบถามกับท่านอาจารย์ครับอาจารย์ครับบ้านหลังนี้อยู่แถวไหนครับอาจารย์
ครับ อยู่แถวเจริญนคร
ครับ
หรือว่าเขตของสารนั่นเอง
เนาะ
ซึ่งอยู่เขตธนบุรีเดี๋ยวนี้ก็เป็นรวมกันแล้วเป็นกรุงเทพมหานคร
ครับ
เขาบอกว่าความเป็นอยู่ของคนเราเนี่ยมีความสำคัญบ้านหลังใหญ่คนอยู่น้อยเนี่ยย่อมเป็นเรื่องแปลกเห็นไหมฮะเขาเรียกคฤหาสน์บนเนื้อที่สี่ไร่นะครับ
โอ้โห นี่ละครหรือเปล่าครับอาจารย์โอ้โห
เขาบอกว่าคนเราเนี่ยนะครับ
ดูเสาครับ
แข่งเรือแข่งพายก็แข่งได้แต่แข่งบุญวาสนาค่อนข้างจะแข่งยาก
ฮะ
เสร็จแล้วดวงชะตาของท่านเนี่ยนะครับถือว่าทำบุญมาเยอะ
ครับ
เสร็จบ้านหลังนี้นะสร้างใหญ่มากแต่อยู่กันแค่สองคนเอง
โอ้
อ้าว
สองคนนะครับ
ใช่ครับนะ
เอาผมเอาผมไปอยู่ด้วยคนก็ได้นะครับอาจารย์โอ้โหนี่
ครับผม บนเนื้อที่สี่ไร่นะครับเนี่ยถ้าขายก็ไม่รู้กี่ร้อยล้านนะฮะเนี่ยมันอยู่ในย่านของความเจริญ
ครับ นี
ซึ่งแถว่นั้นเนี่ยเกิดคอนโดมิเนียมเนี่ยขึ้นเป็นจำนวนมาก
ครับ
โดยนะครับท่านเจ้าของบ้านเนี่ยจะทำการปรับปรุงเพราะว่าปลวกมันกินนะฮะเสร็จแล้วทิศทางตำแหน่งตรงนี้เขาถือว่านะครับมันตกยุคตกพลังไปแล้วไม่มีพลังงานที่ดีประตูตรงนี้นะครับที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้ดูดีๆ
ครับ อันนี้คือประตูเหรอครับอาจารย์
ประตูครับเห็นไหมสูงยาวใหญ่
โอ้โห ใหญ่มากครับ
ใหญ่มากนะฮะมโหฬารเนี่ยเสร็จแล้วเสาเนี่ยมันยังไม่มีร่องถ้าเป็นร่องก็คือโรมันแต่ลายดอกลายดอกไม้ข้างบนอย่างนี้ไม่น่าใช้นะครับ
<laughs> โอ้โห ครับ ครับ
ควรที่จะทำเป็นวงแหวนซะมากกว่า
ทำไมครับอาจารย์ถ้าเกิดเป็นลายโรมันครับ
เขาบอกว่าวาสนาคนเราไม่ถึงเป็นจักรพรรดินะหรือฮ่องเต้อย่าได้คิดนะฮะบังอาจไปทำลวดลายเหมือนพระราชวังนะฮะเดี๋ยวท่านจะไม่มีกินเอาเพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
อ๋อ อืม ครับ
มาหลายครั้งแล้ว
อ่า ครับ
ดังนั้นเนี่ยนะครับการเลือกหาซื้อที่อยู่อาศัยใดๆก็แล้วแต่เราควรที่จะสำเนียกดูว่านะครับ
ครับ
ประชากรหรือคนในครอบครัวของเราเนี่ยมีมากน้อยประการใด
ครับ
เสร็จแล้วทิศทางตำแหน่งไหนนะครับซึ่งเราสมควรที่จะหันจุดนะครับตำแหน่งหน้าบ้าน
ครับ
โดยยึดบทบาทจากประตูเป็นหลัก
ฮะ
ว่านะครับประตูบ้านควรที่จะอยู่ตรงไหนบางท่านบอกว่าเอ๊ะทำไมภาพนี้ค้างไว้นานต้องขออภัยนิดนะครับ เนื่องจากปัญหาขัดข้องทางเทคนิค
อ่างั้น
วันนี้มีบ้าน
ครับ
สวยๆหลังนี้มาดู
มา
หลายตอนนะครับ
ครับอาจารย์ครับเดี๋ยวสอบถามนิดนึงครับผมว่า
ครับผมเดี๋ยวค้างค้างรูป
บ้านบ้านบ้านใหญ่หลังใหญ่ขนาดนี้เนี่ยครับอาจารย์แต่ว่าคนอยู่กันแค่สองคนเนี่ย
ครับผม จ้า ครับผม
มันทางฮวงจุ้ยนี่เขาเขาจะบอกว่ายังไงครับอาจารย์ดีไม่ดีครับ
คือมันเวิ้งว้างเอ่อเปล่าเปลี่ยวเดียวดายหรือว่าเวิ้งว้างกันไป
ครับ ฮะ
คือพลังกระแสชีเนี่ยนะฮะ
ครับ
เนี่ยมันเยอะนะฮะเสร็จแล้วคนอยู่น้อย
ฮะ
พลังของความอบอุ่นมันก็น้อยลงไป
อ่า
ตอนนี้นะครับทางทีมงานบอกสวิตช์มันค้าง
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมสอบถามอาจารย์ไปเรื่อยๆครับถึงอ่าถ้าเกิดบ้านหลังใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ
นะครับ เดี๋ยว จ้า ตัดรูปเข้ามาหาอาจารย์ก่อนก็ได้
นะ
รับปรึกษาปัญหาฮวงจุ้ยบ้าน อาคารสำนักงาน ตึกแถว โรงงาน ร้านค้า คอนโดมิเนียม ที่ดินเปล่า ตรวจสอบทิศทางองศา ตั้งน้ำกระตุ้นโชคลาภ เสริมสิริมงคล ค้าขายรุ่งเรือง ชีวิตอยู่สุขสบาย โดยอาจารย์มงคล มงคลประพฤติ คณะกรรมการฝ่ายวิชาการ สมาคมโหรแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์ โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ห้า หก หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก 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 สี่ หนึ่ง หก
เอาละฮะเมื่อกี้ต้องขออภัยนะฮะในความผิดพลาดทางเทคนิคนะครับแล้วก็มาเมื่อกี้เราค้างกันถึงบ้านนะฮะหลังใหญ่มโหฬารเลยนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะมาต่อเนื่องเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับการจัดวางฮวงจุ้ยนะครับบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้เนี่ยจัดวางกันยังไงนะครับผมอาจารย์ครับมาต่อกันนะฮะเมื่อกี้เรา
ครับผมมาต่อกันเมื่อกี้
มาต่อกันเมื่อกี้อยู่ที่บ้านที่เป็นรูปเป็นเสานะที่อาจารย์บอกว่าเป็นเสาโรมันไม่ได้นะครับนี่
รูปเมื่อกี้นะครับ ใช่ พลังทิศทางตรงที่อาจารย์ยืนเนี่ยหันหน้าเข้าประตูบานเมื่อกี้สูงๆเป็นพลังงานทิศทางที่ไม่ดี
ครับ ฮะ โอ้โหหน้าบ้านกว้างมากเลยทีเดียวนะครับอาจารย์
นะครับ ก็เลยเขาก็เลยเหมือนว่าปล่อยเหมือนกับว่าไปตามชะตากรรมดูต้นหญ้าต้นไม้พวกนั้นแห้งขาวเลย
ครับ
นะครับขาด การดูแลและบำรุง
ฮะ
คือบ้านเนี่ยต้องเพิ่มนะครับเพิ่มพลังงานให้กับต้นไม้เราก็จะได้เกิดความอุดมสมบูรณ์ด้วยฝั่งข้างหลังอาจารย์มีตึกสูงอีกเห็นไหมครับ
ครับ
เนี่ยตึกอันเนี้ย่
นี
คือมันใกล้กับสะพานสาทรแล้วก็ก็สร้างนะฮะโอ้โหคอนโดอะไรมีเนียมนะสูงกว่าบ้านอีกเท่ากับมีภูเขาบังอยู่
ครับ โอ
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราหาวิธีการแก้ไข
้ ครับ
นะฮะจากประสบการณ์อันนี้เห็นไหมฮะประตูตรงนี้ตั้งเสาสี่ต้นเลย
อือหือ
นะสวยก็สวยแต่มันหมดพลังงานไปแล้วนะครับเสร็จแล้วไปดูต่อเปิดเข้าไปไปเจอนะฮะเห็นไหมเขาตั้งกระจกเงาไว้
อ่าเป็นอะไรไหมครับอาจารย์
ไม่ค่อยดีครับเขาบอกจุดนี้มันต้องนิ่ง นะครับเสร็จแล้วที่เขาทำเพราะด้านหลังมีบันไดทอดออกมา
อ๋อ
เห็นไหมครับบันไดโค้งๆเดี๋ยวไปดูภาพต่อไปท่านก็จะเห็นอันนี้เป็นประตูที่เราจะเปิดออกไป
อืม อ่าอันนี้เป็นภายในบ้าน ครับ
นะครับแปรเปลี่ยนพลังงานเพราะว่าตรงนี้เป็นพลังงานทิศทางที่ดีประจำยุคเขาเรียกพลังงานมังกรเลยตรงนี้
ครับ
นะฮะเห็นไหมครับบันไดที่ทอดออกสู่หน้าบ้านซึ่งตรงกับพลังทิศทางที่ไม่ดีที่เขาเปิดแล้วก็ปล่อยจนซมซ่อเนี่ย
ฮะ ฮะ
นะครับเดี๋ยวไปดูภาพต่อไปบันไดโค้งไหลออกจากหน้าบ้านโชคลาภไหลหมดเสร็จแล้วรูปเมื่อกี้เนี่ยมันจะมีเงากระจกสะท้อนภาพของบันไดด้วยนะท่านผู้ชมนะ
ครับ
ทั้งหน้าทั้งหลังติดกระจกเงาหมดเลยเท่ากับเป็นบันไดของความเจ็บป่วยบันไดอันเมื่อกี้ถ้าดูดีๆมันจะมีเงากระจกนะครับเดี๋ยวย้อนกลับไปนิดนึง
ครับ
พิธีอาจารย์ไม่ได้ลงรูปมานะครับอ่าเนี่ยด้านหลังมันมีกระจกเงาเหมือนอย่างนี้นะครับ
อ๋อ ครับครับ
อ่าไปดูภาพต่อไป ภาพต่อไปอ่าเนี่ยด้านหลังมีกระจกเงาอีกผืนหนึ่ง
สะท้อนบันไดออกมา
อ่าใช่วันนี้พิธีกรลูกชายผมไม่ได้ใส่รูปลงไป
เออ <chuckles>
เดี๋ยวไปดูช่องไทยวิชั่นเดี๋ยวใส่ให้
ครับครับ
นะครับอ่าไปดูภาพต่อไปครับ
อ้าวอ้าวอ้าว
อันนี้แหละครับเจ๊ฮงกับบุตรสาวท่านซึ่งเดินทางมาจากออสเตรเลีย
ครับ
นะครับวันนั้นได้เชิญอาจารย์ไปดูว่าบ้านหลังนี้ จะปรับปรุงยังไงเพราะว่าได้รับความไว้วางใจและความเชื่อถือ
ครับ
ว่าอาจารย์มงคลเนี่ยเหลาซิกไม่ซีซัวเพราะว่าเราดูบ้านของนะครับญาติพี่น้องแกมาเยอะแล้ว
ฮะ
นะครับเราก็เลยมีความมุ่งมั่นว่าถ้าเจ๊ฮงเชื่อผมเจ๊ฮงต้องเปลี่ยนประตูย้ายทางเข้าใหม่ มันจะเป็นอย่างไร
อ่า เดี๋ยวเรามาดูผังบ้านของเจ๊ฮงกันนะครับนี่หลังนี้นะครับ
อามาดู ใช่ ถ้าเจ๊ฮงดูอยู่เจ๊ฮงดูนะครับ
นี่จากเมื่อกี้ใหญ่โตมโหฬารนี่เราย่อนะฮะ
ย่อครับเพราะว่าพื้นที่เนี่ยจากสี่ไร่อาจารย์ย่อลงมาเหลือแค่ติดเดียว
ให้มันเล็กลงมา นี่ นี
อันนี้นะค่รับ ประตูตรงนี้นะครับ อ่ะฟีดภาพมาเมื่อกี้ตรงนี้ที่ประตูหน้าบ้านนะครับเสร็จแล้วบันไดเนี่ยที่มันทอดออกมาเห็นบันไดไหมครับ
ครับ ครับ
พุ่งมาสู่ประตูเขาทำ partition หรือว่าตู้ built-in บังไว้โดยด้านหน้าและด้านหลังเป็นกระจกเงาเขาบอกจุดบารมีไม่สมควรที่จะมีการเคลื่อนไหว
อืม ครับ
เสร็จแล้วตำแหน่งเขาบอกว่าเราคำนวณดวงดาวตรงนี้ได้ยังไงในทั้งเก้าช่อง
ครับ
เราต้องรู้องศาโดยการใช้กล้องเข็มทิศทหารนะฮะหรือกล้องเข็มทิศอะไรก็แล้วแต่ที่มีความละเอียดและวัดองศาตรงที่หน้าบ้านเพื่อคำนวณดวงดาวว่าประตูตรงไหนตกโชคลาภผลปรากฏว่าเจ็ดหกไม่เป็นโชคลาภประจำยุคเป็นบารมีเสื่อมในยุคที่เจ็ดตรงนี้เป็นบารมีวิบัตินะครับของดาวห้า
ครับ อ๋อ
เนี่ยซึ่งก่อเกิดความเจ็บป่วยเรื่องเกี่ยวกับการโต้แย้งถกเถียงกัน
ครับ
สามสองตรงนี้ดาวสองคือดาวแห่งความเจ็บป่วยเช่นเดียวกันแสดงว่าแถบหน้าทั้งแถบไม่มีคุณงามความดี
โอ้โห
ดาวโชคลาภไปหลบมุมไม่ยอมทำงานดาวบารมีก็ไม่อยู่ในตำแหน่งที่สมควรจะอยู่นะครับเสร็จแล้วสี่สิบแปดองศามุมนี้เก้าสิบการสร้างบ้านตามหลักของสถาปัตย์หรือ
ครับ ครับ
หรือวิศวกรสี่สิบแปดบวกเก้าสิบมุมนี้มันจะตกที่หนึ่งสามแปดพอดีแกออกเลยพี่ก่อน
นี่ นี่นะครับอาจารย์จะ
เราแก้ไข
เปลี่ยนดาวให้ดูเลยนะครับ
เปลี่ยนนะครับเอาตรงๆหน่อยเดี๋ยวท่านผู้ชมตาเอียงหมดดูผังหน่อยท่านพิธีกร อย่าให้มันเอียงอ่ะแปะเข้าไป นะ เสร็จแล้วเห็นไหมครับจากประตูที่อยู่ตรงนี้นะครับย้ายประตูมา ตำแหน่งเมื่อกี้สี่สิบแปดบวกเก้าสิบเป็นหนึ่งสามแปด
ครับ
หนึ่งสามแปดหลังจากทำการเดินดาวนะครับปรากฏว่ามีดาวแปดบารมีอยู่ตรงนี้นะฮะใครๆก็ปรารถนาดาวหมายเลขแปด เพราะว่ามันเป็นแปดแห่งความมั่งคั่งและร่ำรวยบารมี อ่าเขาเรียกบารมีประจำยุค
ครับ
ตรงนี้ตั้งจุดประธานหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงข้ามเป็นดาวแปดโชคลาภเช่นเดียวกันโชคลาภทรัพย์สินเงินทองกำลังจะมาเยือน
โอ้โฮ
ถ้าคุณรู้จักปรับนะครับปรับตำแหน่งทางเข้าใหม่เขาบอกว่ากระแสกระแสชีที่ดีไหลเข้าทางประตูประตูที่ดีต้องอยู่ที่เลขแปดนะครับตรงเจ็ดนี่คือลาภเสื่อมไปแล้วดังนั้นเนี่ยนะครับบันไดก็ไม่ได้หันออกทำตรงนี้เป็นหน้าต่างแทนบันไดเท่ากับอยู่ที่ตำแหน่งสี่
ครับ
หกนะครับสี่คือดาวธาตุไม้ หกคือดาวธาตุทองทองการเคลื่อนไหวคือการเกิดนะอ่าเป็นธาตุน้ำเดินขึ้นเดินลงทองเกิดน้ำน้ำเกิดไม้ได้สามธาตุอันนี้
ครับ โอ้โฮ
นะฮะ perfect นะครับ
อา
เสร็จแล้วตรงกลางเนี่ยนะครับจะจะติดอะไรก็ได้พัดลมให้มันเกิดการเคลื่อนไหวเพื่อเป็นการกระจายพลังงานกระแส
ครับ
กระแสชี่เพราะกำเนิดดาวเก้าเป็นลาภติดพัดลมนะครับเพดานสักตัวหนึ่งเป็นแบบโบราณย้อนยุคก็ได้เห็นไหมครับเพื่อเป็นการหมุนพลังงานให้กระจายอยู่ภายในบ้าน
อืม ครับ
ส่วนตำแหน่งตรงเมื่อกี้นะครับ ศาลพระภูมิตรงนี้เป็นดาวสามห้า ห้าคือลาภวิบัติตั้งศาลดี
ครับ
นะครับแต่ตำแหน่งเมื่อกี้ที่เขาเป็นดาวพิธีกรอย่าเผลอหยิบนี่มาหน่อย
อา ครับ
ดูตรงนี้ก่อนนะครับเนี่ยเมื่อกี้ตรงนี้นะครับถ้าเขาวางตำแหน่งตรงนี้อาพิธีกรกลับมา
นี่
เนี่ยถ้าเขาตามตำแหน่งนี้คือบารมีวิบัติเขาตั้งศาลไม่ได้
ครับ
เห็นไหมครับหลังจากเราเปลี่ยน นะครับเปลี่ยนตำแหน่งแล้วมันกลับกลายเป็นดาวสามห้าซึ่งตำแหน่งนี้สมควรที่จะตั้งศาล ดาวห้าคือลาภวิบัติต้องตั้งของหนักๆกดไว้แต่ถ้าเมื่อกี้เดิมมันเป็นดาวห้าดำเราต้องเคลื่อนไหว
ครับ อืมครับ
นะครับอันนี้แหละครับมันเป็นเคล็ดเกี่ยวกับวิชาดาวเหินซึ่งไม่มีใครกล้าบอกท่าน แต่เราจะนำมาสอนในวันพรุ่งนี้
ครับ
นะครับเราจะเปิดเผยถึงคุณค่าของคู่ดาวของดวงดาวทั้งหลายว่าตำแหน่งไหนควรจะนิ่งตำแหน่งไหนควรจะเคลื่อนไหว
ครับ
เรามาพิสูจน์บทบาทกันอีกครั้งหนึ่งกับวิชาดาวเหินนะครับรุ่นที่สิบห้า
ครับ
วันพรุ่งนี้นะครับห้องมัทนา
ครับ
ชั้นสองนะครับชั้นสองแล้วก็คืนนี้นอนพักผ่อนเยอะๆพรุ่งนี้มารับนะครับบทบาทของพลังดวงดาว
ความรู้อา เอา
นะ
สูบกันไปให้เต็มเลยนะครับผมแล้วก็สำหรับช่วงนี้นะฮะ
ครับผมได้นะครับ
ก็เรียกได้ว่าบ้านหลังใหญ่เนี่ยก็สามารถวางฮวงจุ้ยได้ไม่แพ้บ้านหลังเล็กนะฮะ และสำหรับช่วงหน้าครับ ท่านที่โทรมาสอบถามกับอาจารย์นะฮะ สายแรกเลยนะครับ นี่อาจารย์จะมีการแจกเข็มทิศไม้บรรทัดนะครับ อยู่ไหนเอ่ย
อ่าอยู่นี่นะครับ
นี่นะครับ อาจารย์ไปแอบซ่อนนะฮะ <laughs> นี่ตัวนี้เลยนะครับ นี่โทรมาฮะ ที่เบอร์นะครับ
ครับผม
ศูนย์สอง นะฮะ เก้าสามสี่ เก้าห้าหกหนึ่ง ถึงสอง นะครับ ศูนย์สอง นะครับ เก้าสามสี่ เก้าห้าหกหนึ่ง ถึงสอง นะฮะ ไว้ใช้วัดองศาหลังบ้านของท่านนะฮะ แล้วก็ เอามาสอบถามกับอาจารย์นะครับผมสำหรับช่วงนี้เราต้องพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาสอบถามกับอาจารย์ครับ